นะครับ ก็วุ่นถึงผู้หาจะรับสารภาพก็
เจ็บโรงพยาบาลก็วิ่งไปสอบจนเสร็จทั้งหมดเลยครับ
ขอบคุณมาก
ศาลเห็นรายการ
ไอ้ตะวันน่ะนะหาชื่อนามสกุลแล้วเดินต่อ นะครับแล้วก็ไอ้ตัวที่ไปปาปิงปองน่ะไม่ได้เราทิ้งนะ
ต้องไปเพิ่มตรงประโยคนี้อีกไหม แกหาว่าเราไม่นั่น
ไอ้บอลเนี่ย ตกลงชื่อหม่ำเหรอ
เหมือนเป็นคนขับนะครับ
ไม่ได้ชื่อบอลใช่ไหม
คนเดียวกันครับ
สองชื่อชื่อเดียวกัน
หม่ำกับบอล
ไอ้บอลเลยหม่ำ
คนเดียวสองชื่อสองชื่อ
เดียวกันครับ
ไอ้เอกนี่คนยิง
คนยิงไอ้ฟุ๊บ
คนฟัน ไอ้เอกคนยิงนะไอ้ฟุกคนฟัน นะปืน38อีโบะ นะไทยประดิษฐ์
ตามนี้เลย
ก็สาเหตุนะแค่มองหน้ากันไม่ถูกนะไม่ถูกใจ นะก็อาจจะนะเรื่องอื่นคงไม่มีวัยรุ่นสมัยนี้แล้วก็สถานศึกษาต่างๆนะเราจัดเป็นเวรรักษาการทุกวันวันละ1ชุด เหตุเกิดปั๊บก็ไปสามารถระงับเหตุได้เลย อันนี้กลุ่มต่างๆนะครับ
ส่วนที่เข้าไปตรวจค้นนะครับอยู่ในบ้านกัน
นะ อยู่ในบ้านหมด นะพวกนี้เราก็เอามานะถ่ายรูปทำประวัติ นะครับแล้วก็กำชับ นะไปตามสถาบันถ้าเป็นนักเรียนนะถ้าไม่ใช่นักเรียนก็ปรามเลยนะครับว่าการก่อเหตุต่อไปเรามีประวัติมีอะไรอยู่แล้ว อย่าได้พึ่งมาก่อเหตุนะในเขตปทุมหรือที่อื่นก็แล้วแต่นะครับมีรูปมีประวัติอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ส่งกระจายกันไปใน นะใน รายงานการสืบสวนของภาคนะครับเพื่อให้ทุกจังหวัดได้มีข้อมูลตรงกัน นะครับเก็บเอาไว้ป้องกันเหตุ นะหรือว่าเอาไว้ตามเหตุเมื่อมีเหตุเกิดนะครับ
กลุ่มคนเจ็บกับผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนใช่ไหมครับผู้การครับ
ไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันแค่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอกันนะครับเท่านั้นเอง นะครับ
โดยกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย เห็นบอกว่าพกปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ตลอด นะครับตลอดเนี่ย ไอเอกเนี่ยตลอด
อ๋อ
นะครับ
คือพร้อมแบบที่จะมีเรื่องตลอด
พร้อมครับ พร้อมนะถ้ามีใครประสบเหตุหรือว่าไม่พอใจใครก็พร้อม นะครับ
แล้ว
อืม
เราดำเนินคดีไป4ข้อหา
ครับ
นะครับ1ก็คือร่วมกันพยายามฆ่า2ร่วมกันทำร้ายร่างกาย3พาอาวุธปืน4มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง5ยิงปืนนะยิงปืนในที่สาธารณะ ผู้ต้องหาทั้ง3คนให้การรับสารภาพ นะครับก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะเราก็จะไปนำชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับยกเว้นเด็กนะครับในนี้มีเด็กอยู่คนหนึ่งก็คือไอ้คนขี่ นะครับปวีเนี่ยไอ้เจ้าหม่ำเนี่ยนะ ก็เป็นนามสมมุติไปชื่อเล่นชื่ออะไรไปนะครับส่วนสองคนก็สามารถนำไปชี้ที่เกิดเหตุได้ นะครับก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับประชาชนนะครับว่า นะถ้าบุคคลเหล่านี้นะหรือนะบุคคลอื่นที่เป็นบุตรหลานของเรา นะครับวัยรุ่นขอให้ใจเย็นๆ นะครับอย่าได้ไปประพฤติเยี่ยงนี้โทษมันหนักนะครับพยายามฆ่าโทษก็เกือบตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็มันไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปใช้อาวุธใช้อะไรในการนะมาไล่ยิงไล่ฆ่ากัน นะครับก็วิงวอนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องอื่นๆนะครับในวงเล่านะครับหรือว่าในถนนหลวงนะครับปาดนิดปาดหน่อยนะครับขอให้นะเบาๆนะครับอย่าหัวร้อน นะครับใช้สตินะครับเพื่อว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันในสังคมได้อย่างปลอดภัยด้วยกันครับ
เริ่มแรกพวกผมครับออกจากบ้านปัญญาสิริครับ
ไม่ต้องนะเพลงแดงนั่นแหละดังกำลังดัง
ออกมาจากบ้านปัญญาสิริผมเนี่ยผมก็พกออกมาจากปัญญาสิริเพื่อที่จะไป ลอยร้านบีไปรับบอลรับหม่ำครับแล้วทีนี้ผมขับไปรับแล้วออกมากลับ
เดี๋ยวตกลงใครขี่กันแน่
ตอนแรกขับไปอะฟุกขับสองคนกับผมครับ
ลุกขับเราซ้อน เราพอไปขี่เจอกันแล้วไอ้หม่ำซื้อไอ้หม่ำขี่
แล้วพอไปบ้านหม่ำไปรับหม่ำหม่ำก็ขึ้นมาขี่แบบว่าผมก็ขยับถอยหลังมาสองคน
ใครนั่งกลาง
ฟุกนั่งกลาง แล้วผมก็ขับไปตอนแรกจะไปตัดผมที่ร้านบางตรงไอ้เนี่ยพีสโตร์
อืม
ตรงพีสโตร์พอเข้าไปนะ ผมแบบว่าผมไปถามบางนะว่าเหลือกี่คิวนะเขาก็เหลือประมาณ2-3คนมันก็เป็นชั่วโมงนะครับร้านผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวเย็นๆพวกผมมาใหม่
อืม อืม
ออกมาถึงหน้าร้านผมก็เจอพวกเขาขับคือแบบเนี่ยมันเป็นโค้งอ่ะแล้วอันนี้ถนนใหญ่เส้นปทุมบางเลน
สวนมา หรือตามกันไป
เขาขับมาอย่างเงี้ยครับตอนแรกผมเห็นเขาแซงไปแล้วเขาใส่หมวกกันน็อกสีดำ3คน
อืม
ผมก็รู้แหละว่าน่าจะเป็นเด็กช่าง ผมก็ไม่อยากมีเรื่องนะเพราะว่าที่ตัวผมมีปืนไม่อยากใจร้อนนะ
อืม
ผมก็บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวมึงขับไปดูเรื่อยๆถ้ามันไม่มีอะไรก็ขับแซงไปเลยผมก็บอกไอ้หม่ำเนี่ย พอผมกำลังจะแซงมันหันมามองกันหมดเลย
อืม
แล้วผมก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคิดอยู่ในใจ ผมบอกขับไปเลยขับไปเลย มันปาระเบิดลงมาแล้วพอปาเสร็จปุ๊บมันก็รีบขับไปเลยพวกมันอ่ะพวกผมขับตามเลยครับ พอขับตามไปถึงประมาณ ช่วงนี้เนี่ยครับเขาปาระเบิดมาช่วงประมาณ CP ครับระเบิด มันดังช่วงนั้น
อืม
แต่ว่าเมื่อวานตอนที่ตำรวจเขาสืบผมเขาบอกว่าพวกผมมายิง2นัดแต่จริงๆแล้วลูกแรกก็เป็นระเบิดของพวกเขาอะ แล้วพวกผมก็เลยตามไปยิงหน้าวัด
อืม ก็ไม่เป็นไรที่เราให้การมาเล่าไปก็นะเดี๋ยวจะได้ไปตรวจสอบ
ผมพูด
นะ
เรื่องจริง
ก็รับฟังนะเดี๋ยวเราให้การกับพนักงานสอบสวนก็
ครับ
ตรงนี้หรือเปล่า ที่ออกมาไหน
เอา ยื่นปืนออกไปนิดนึงยื่นปืนให้เห็นหน่อย
ไม่เป็นไรยังไงก็โดนแผน มันเตี้ยแล้วมันยิงเข้าไปแล้ว ยิงตัวแล้วยิงรถ
ค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อย
เอาโอเค ไปเลย อ่ะอีกจุดเดียวสุดท้ายเลิกแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแบบรูปไม่พอก็
จุดปืน
นะ
ไอ้นั่นใช้แม็ก